ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ปราสาททองนิวครับธรรมะสาระบันเทิงอนุรักษ์ศิลปะ ประเพณีครับครับสำหรับวิดีโอม้วนนี้ เป็นวิดีโอ พิธีสวดถอนอัฐิธาตุ จากเจดีย์ ตามแบบฉบับเขมรสุรินทร์ โดยท่านอาจารย์แสวงสมานทองและอาจารย์ก๊อตสมัครสมาน ขอบคุณไปยังลูกหลานของคุณพ่อวีระคุณแม่อุง พ่อค้าไว้ณโอกาสนี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้จัดทำนะครับจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ
ภาวนายปหาตาปะธรรมปเหตุกาธรรมาเนวทัสเนสนภาวนายปหาตาปเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวาจยคาเคาธรรมาอเสคาธรรมาเนวเสคานาเสคาธรรมาปริตาธรรมาอุปันนาธรรมาอนุปันนาธรรม
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมุหะเนยะสมุหะกติสมุหะกโต ยะเลื่อนโมกรอนพุทธรทาเลื่อนยะลอยถอนด้วยนะโมพุทธายะ ทุติยัมปิสมุหะเนยะสมุหะคติสมุหะคโต ยะเลื่อนโมกรอนพุทธรทาเลื่อนยะลอยถอนด้วยนะโมพุทธายะตติยัมปิสมุหะเนยะสมุหะคติสมุหะคโต ยะเลื่อนโมกรอนพุทธรทาเลื่อนยะลอยถอนด้วยนะโมพุทธายะสาธุอ่าเอาเอาเจ้า เด้อเอาสนุกเจ็ดไหม
นะพ่อเนอะ
พ่อพ่อวีระพ่อมาแต่นกคิดทำไมเด้อ
ឈ្មោះ ប្រាប់ឈ្មោះគាត់
เนี่ยลูกมังเมาเนี่ยมือกระเทาะทำเนียนประมาณ <laughs> ก็เลยแบะ
ต้องโย ឈ្មោះ ប្ រាប់ ឈ្មោះឈ្មោះ นามสกุล
เนี่ยเจ้าจะ เราตีนกก็ต้องดูตึโดงแล้วลูกบางเนาะตึโดงก็ตึเราเนาะจำนำสเก็ตได้ทำไม
ให้ไม่ได้จอกប្រាប់ ថា លោកគ្រូ នៅ
ตัวหน่อยแต่
จ้ะ เรียกปีรูปเนาะ
នំកាប៊ី
วานิรุจันติเตสังอุปสมโมสุโข อาสาธุเตรียมสมาธิได้ไหม ทาน วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกาปติ เหตุจิตังบัติตังตุมังเกปะเมวะสเมจตุสาเพปุเรนตุสังกปังจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา วิวัจจันตุสัพพะโรโค
คุณตาเบนยายเปพ่อค้าครับบรรจุอัฐินี่นานแล้วหลาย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 สิบปีครับ วันนี้ลูกหลานทำการนิมนต์พระท่านมาสวดถอนพร้อมกับคุณพ่อวีระ พ่อค้านะครับ คลิปเมื่อกี้ก็เป็นคลิปของคุณพ่อวีระตอนนี้ก็ จะมาเป็นคลิป ของคุณตาเบนคุณยายเปพ่อค้าครับวิธี สวดถอนอัญเชิญอัฐิ เพื่อไปทำพิธีบรรจุใหม่ที่เจดีย์ ธาตุหลังใหม่ซึ่งลูกหลานได้สร้างขึ้นใหม่ ครับตามประเพณีชาวสุรินทร์เนาะ
อันนี้ชาวดะทางไหน
เจ้าเนี่ยโอ้
อันนี้พงไปปรุงพงโอ้ยจรานทาง
อ๋อโนรูมเฮียเจริญเนี่ย
น่าจะនៅជុំគ្នាហើយចា
ยายตาโนจุมเฮียละเมินมาเทียดที่เทียดโอ้โกดลัง
កពេចោលอยู่
ไม่ใช่ผมก็มันคุย
เออซึ่งประเพณีสวดถอนนั้นก็ลูกหลานก็จะนำด้ายสายสิญจน์ครับมาคล้อง ที่ โกศบรรจุธาตุครับแล้วก็
เออเยอะแยะเยอะแยะ
โยงไปที่พระประธาน
เยอะแก้ว นึกชมพูนะเบ็ด
อ่าหรือที่พระท่านสวด
นี่ก็ โยมมาเสอะ
ทำพิธีสวดถอนนะครับ นี่ทำพิธีแบบ เขมรสุรินทร์นะครับ ครับ โกศอธิธาตุหลายหลายปีครับลูกหลานเพิ่ง
มันเมียนโกดดะเอ้ยเนาะ
เนาะบาท
ปู่มันแม่น่ะ
ครับสมัยก่อนก็ใส่ใส่ถุงใส่ห่อผ้าแล้วผุหมดแล้วครับ
จ้า นี่นี่ยังคันได้คันราเนี่ย
ตอนนี้ลูกหลานก็มาทำพิธีสวดถอน
ខាតា
ตะเปยาเบนเออยาเปตะตะเบนยาเป
តាបៀន พงតាបឿ
ตอนนี้ลูกหลานก็จุดเทียนธูปครับเพื่อบอกตาบอกยายครับเพื่อทำการย้ายไปให้ท่านไปอยู่บ้านหลังใหม่ ครับไปอยู่บ้านหลังใหม่บ้านนี้เก่าแล้วทรุดโทรมแล้วไปอยู่คอนโดใหม่ลูกหลาน ทำมาหากินรุ่งเรืองแล้วก็ เชิญท่านไปอยู่ตึกหลังใหม่อยู่บ้านหลังใหม่
เออจ้าตัวเต้ยายพี่อะเต้
เรียนเกิดผูกมัดเฮ้ยเนาะบ้านดะโกดะเว้ยดะ
บ้านเก่าก็ผุพังหมดแล้ว
ดะกันจับคือจะเน่าเนาะกระเบิดกับบ้านกระเบิด នៅกับผู้ต่อ
บ้านเก่าทรุดโทรมแล้วปู่ย่าตายายจะย้ายไปอยู่บ้านคอนโดหลังใหม่แล้ว
ចាំត្រកតម៉ាត់เนาะ
เนี่ยประมาณนี้ก็ตายายกวนเจ้าประมาณนี้ก็ชื่นจะเด้อแต่แต่นางแต่เนี่ยก็ทำไมเฮ้ย
បង ខាងនេះ ណាបាន ដៅ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสาธิปติสหัมปติกันชลีอันทิวรังอายาจาทาสันติทะสัตตาปรชคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกรรมปิมังปัจชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธัมมังอกุศลธัมมังอัปยากตาธัมทุกายเวนทนายสัมปยุนตาธัมมังทุกายเวน
นานาภาวนายปา ตัพพะธัมมาทัสเนนะปะหาตาปะเหตุกาธัมมาภาวนายปะหาตาปะเหตุกาธัมมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปะหาตาปะเหตุกาธัมมาอาจยคามิโนธัมมาอปัจจยคาตารัมมนาธัมมา มหัตตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมาหีนาธัมมามัชฌิมาธัมมาปณิตาธัมมาเมญจันตนิยธัมมาอติตารัมมนาธัมมาอนาคตารัมมนาธัมมาอัปปมานารัมมนาธัมมา ชัตตาธัมมาปหิตาธัมมาอาจารย์ปหิตาธัมมาอาจารตารัมมนาธัมมาปหิตารัมมนาธัมมาอาจารย์ปหิตารัมมนาธัมมาสนิทาสนะสัมปติวะอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจาชาตปัจจโยจโยอวิคตปัจจโย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สมุหะเนยยะสมุหะกติสมุหะคะโตยะเลื่อนโมขลอนพุทธรทาเลื่อนยะลอยถอนด้วยนะโมพุทธายะ ทุติยัมปิสมุหะเนยยะสมุหะคติสมุหะคะโตยะเลื่อนโมขลอนพุทธรทาเลื่อนยะลอยถอนด้วยนะโมพุทธายะตติยัมปิสมุหะเนยยะสมุหะคติสมุหะคะโตยะเลื่อนโมขลอนพุทธรทาเลื่อนยะลอยถอนด้วยนะโมพุทธายะ สาธุอาหาวเอาหาวแม่โมสนุกเสียไหม
เออยายตาโกนเจ้าตังมัดគ្នាប្រមាណប្រមាណเนอะแต่ នៅប្រទេស ថ្មីដែរចា
มันจะ នៅផ្ទះថ្មីเด้อนะ
ទីចាលោកបងគេនឹងพัฒนาមកធ្វើក្រេ
ส่วน
ដេញលោកបងខាន
เตสังวูปสโมสุโข อันนี้เมียนชั่วพ่อขอยแม่ วาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะโตตินังเปตนังอุปกาปติ เอจิตังปฏิตังตุมหังเขปะเมวะสเมจตุสาเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะธามณิโชติรโสยะธา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลสเน
สตางค์สตางค์ก็อาจารย์ที่สามสิบสองบาทเหมือนกันหมดเลย
นู่นเก้าซี่นะ
บ้านเล็กองค์พนามไหม
มือบะกันนี่คุย สังเดียดสังเดียดจะจบ
อ๋อ
ได้เจียว
ติ้งจะจ่อย
ติ่งสังดี
เออตอนนี้
เฮ้ยเนี่ยได้ยินเราเนี่ยติ้ง
คุณเจ้า
ติ้งหกหกเจ็ดสามเจ็ดเจ็ด
อืม หกเก้าสี่ เออ ทำพิธี
ยายนังตาหน่อยเอง
เคลือมีพี่ใบกูดคราตอนอะไรได้นี่
อาจจะเป็นรนาคตมุนคเนียนะฮะตังนี้ที่บ้านนี่คันตาคันตาเบื่อ
เออลูกคนตะเบื่อ บ่ได้เจ้มันโคย
ไอ้เจียนไอ้มือไอ้กระปัวไอ้เคย
ไอ้เด้งใส่มันด่าโคตรโอยมานาย จับจับก็
อันจืนเนปูเบนยาเปฮัดเมตร แล้วก็รนาพ่องนี่บัวอาเบืออาบัวอาเบือยด้วย
เบื่อยเบื่อยเบื่อย
ได้รามุติ จ้าจืนแต่เนอปฏิทำไมนะจ้า เออก็โอ้ยเต้ปนห้อยโมจ้า
เอาคนเด้อเอา เรียกครูเจ้าว่า คนเพชรเอา บ้านโจโร บ้านเฮโจโรไปโรยเรียบร้อย เป็นบ้านบางสะโพกเทียน ส่วนเจ้าสุนจืนนายกสองคำสามเรียนตรงตรงอังในวัดปราสาททอง บ้านโมกันแน่ เรียนเดียวเลยเรียนเดียว
จะกันสั้นชอบชอบยังดักตวงสั้น
ដាក់បណ្ដោយដាក់ដាក់ស្លានេះឯង
เมื่อนั้นลาในตามเป็นบุญลม
តាមទីទួង
อันนี้เป็นแปดที่ใส่เลยอันนี้จะขายชิ้นละสิบบาทที่เตรียมไว้แล้ว
ដាក់អុយដាក់អុយអូដាក់អុយ
ដាក់ថងទង
ដាក់ថងទង
ថងទងសាស៊ីមួយសា
ใส่ทอง
នេះ
ใส่ทองก่อน
ละสิบบาททองละเก้าบาท
เก้าเก้าบาท
ทองละเก้า
ตุ้งประมาณเอาเปิดตุ้งประมาณ
ตรงประใบสัน
ตุ้งประใบដាក់តាមមកตุ้งប្រាំបួនដុំ
แต่นี่ใส่แล้วสิบบาท
มูลดับ มาตนับโอลุโมปีนกของหนู นกประมาณบางลูกมาน้อง
อันนี้ใบใส่ทุยอ่ะเอานี่ใบใส่ทุย
เจ็ดรูปครับ
ใบใส่ทุย
ไปใช้ด้วยตัวรู
ตัวรุง
เก้า
มาตามรู
สามสิบสองรูปครับ
ครับประมาณไปเนาะ
เราไม่ยอม
แม่
นึกยม
อันนี้เนี่ยอาจารย์อันนี้คันเนี่ย อันนี้คันครูเบนเนี่ยแปร อันนี้นาตราสัน เคียงคดีแต่
ทาง
พุทธังสรณังคัจฉามิ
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 ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยนิสีเลนะสุขติยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุ
ชาติกาทิเตตุธัมมัง อนุกัมปิมังปัจฉัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัปยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนวิปากธรรมธรรมาอุปาทินอุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินอุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินนานุปาทานิยาธรรมา
ใครมาช่วยเดี๋ยวให้
ครับสำหรับงานนี้ก็มีการทำแจกเป็นโรงทานนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าไหม
ยาสระผมอยู่ตรงไหนเอาเลยหยิบหนึ่ง อันนี้ก็ยายานวด
มีการจับฉลากพิเศษนะครับ คนที่มาร่วมทำบุญก็จับฉลากเอาเองนะครับได้รางวัลอะไรก็เอาเป็นรางวัลพิเศษนะครับ
เอาไปถุงขาลงไปถุงไปถุงอะไรหน่อยสาคูใช่ไหมเราหาเลยนี่นี่เดี๋ยวเออ
ซอสตุ้งข้าวด้วยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เลือกเลือกเอาหนึ่งชุดแล้วค่อยไปจับฉลากนะเดี๋ยวนี้นี่คอยจับฉลากให้คุณหน่อยเด้อ ดูเลือกของหนูก่อนเอออันนี้เลือกของหนูก่อนเอาฉลากให้คุณนะ ฉลากให้คุณเดี๋ยวมันจะคนจับเลือกเอาเลย จ้าจ้าจ้า ไม่ทำมันที อาจารย์นี่เลือกเลยจ้ะ
ช่วยบุญเสร็จแล้วก็มาหยิบของหยิบของชำร่วยเลยครับ ครับ ทำบุญเสร็จแล้วก็จะ ได้ได้ของชำร่วยกลับบ้านข้าวสารหนึ่งกิโล แล้วก็มาจับฉลากต่อครับลุ้นมาลุ้นรางวัลพิเศษครับ ลุ้นรางวัลพิเศษครับ นี่ได้ผ้าขาวม้าผืนหนึ่งแล้วนะ
ไอ้จับโอ้ย
ได้อะไรไปยายบ้านด้วย
วันโลชั่นจ้ะ
ซีตราโลชั่นโอ้ได้โลชั่นไม่ได้บ้านสบายอ๋อ เมเน่กันด้วยเมเน่
จับจับจับเว้ยได้โอ้ย ไปที่บ้าน
เมเน่บ้านเบอร์เลยเมเน่ รางวัลพิเศษเลขที่ออก
ค่ะ
ผ้าถุงสาคูโอ้ นี่ได้ผ้าถุงสาคูผืนหนึ่งครับนี่ นี่ทำบุญ ทำบุญมันบรรจุอัฐิคนคนคุณพ่อวีระแม่อุ้งพ่อขานะครับที่วัดบ้านไซโอครับนี่ ครับ นะทางนี้อีกคนหนึ่งครับมาช่วยงานเสร็จแล้วก็มาจับฉลากครับ ได้อะไรครับ
ซันซิล
ยานวดผมซันซิโลได้
นวด สาดูก่อนนวดสา
นวดอย่านวด
นวดสีดำนวดสีดำ
อีกคนหนึ่งนะคะ
ครับ
คนหนึ่งคน
นี่คนนี้คนนี้
ฝากมาจ้า
คนนี้มาจากไหนมาจากระงอน
จากจากเดช
จากเดชโพคู่โพคู่ได้อะไรครับ
ซอสหอย
โอ้ซอสหอยนางรมโอ้เก่งเก่งเก่งโอ้ได้เข้าครัวเย็นนี้พอดี ครับ
คุณยายมากนะคะ
ซอสหอยนู้นซอสหอยนู้นอันนี้
ซอสหอย ครับ คนที่มาร่วมงานนะครับมามาช่วยบุญ บรรจุอัฐิ วันนี้ก็จะได้ข้าวสารคนละหนึ่งกิโล ข้าวสารหนึ่งกิโลแล้วก็จะมีประวัติของคุณคุณยายครับ ประวัติของคุณยายคุณยายอุ้งครับคุณยายอุ้งพ่อค้า ได้ของที่ระลึกไปนะครับ ครับแล้วก็มีเงินเงิน แบงค์ยี่สิบแล้วก็ยาแก้ปวดซาร่าอ่า
เอาอันไหนยายยังไม่ใส่ยายยายอันนี้ใส่จะได้ยังไง
บ้านเว้ยยายบ้านเว้ย
ครีมทาหน้าแบบนี้ทาหน้า
ฮะ บ้านเว้ยเอา
อะไรคะ ครีมทาหน้าไปพี่ไม้ ซันซิลตัวกินกันเนาะ ซันซิลหนูซันซิลหนูซันซิล
เห็นว่าข้าวสารนี่หลายถุงหลายกระสอบของ
จับจับไปเลยจับเลยจับเลยให้ฝากไปจับให้เขาด้วยถ้าหมดตัวนี้ถ้าหมดตัวนี้เราก็จะเก็บ
ครับ หลังจากพระท่าน หลังจากแห่ทำพิธีแห่เข้าโรงที่แห่แห่เลิงโรงหรือแห่เข้าประรำพิธีเสร็จแล้ว ทางท่านผู้รู้คือพ่อจาก็จะให้ผู้ช่วยครับนี่นี่ ท่านมาทำอะไรครับลองเรามาเห็นเขาตัดผ้า
ห่อโกศใหม่ครับ
ห่อโกศใหม่อ๋อเปลี่ยนเปลี่ยนโกศใหม่
ก็เหมือนการเปลี่ยนผ้าใหม่
อ๋อเอากระดูกท่านมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนโกศใหม่
ครับ
แล้วที่ตัดตัดเพื่อ ตัดผ้า
สามสองครับสามสองสามก็เปรียบเหมือนอนิจจังทุกขังอนัตตา สองก็คือให้ไปสองอย่างก็คือทางทุกขติและอทุกขติ
อ๋อทางสุคติและ
สุคติและทุกขติอืม
ทุกขติสองอย่าง อันนี้ผ้าที่ใช้แต่ก็เป็นผ้าแบบ
ก็ปกติเขาจะใช้ผ้าขาว
ผ้าชนดลือเนาะ ผ้าขาว
ผ้าขาวอันนี้ก็แล้วแต่เจ้าภาพฐานะนิดหน่อยก็ตามฐานะ
แต่คนนี้เขาฐานะดีหน่อย เจ้าภาพฐานะดีหน่อยก็ ครับอันนี้ตามฐานะนี้ก็เอาผ้าผ้าฉนดลือเป็นผ้าไหมโทโทมือนะครับผ้าไหม
เป็นผ้าชนูด
เป็นผ้าไหมโทมือสุรินทร์ก็สบายฉนดลือนี่อาจารย์เกวัตสองคืบ ใช่ไหมครับเมื่อกี้สองคืบ
เออเว้นใบไกลปีร
อ๋อเวงใบไกลปีร เวงใบก็คือ
เว้นใบก็คือไตรเลียทั้งใบอนิจจังทุกขังอนัตตา
ไตรลักษณ์ทั้งสาม อ่า ไกลปีก็คือ
ไกลปีรก็คือ ทางทุกขติและสุคติ
ครับ อาจารย์เขาก็จะฉีกฉีกแล้วก็ จะเอาไปไปห่อโกศนะครับ
ไปหอโกด
ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับชมหน้าที่แท้จริงของอาจารย์ครับนี่ครับโอ้โหดูหน้าท่านไม่ดูนะครับเรียบง่าย ดูครับ
ครับ
ท่านผู้รู้ครับ ผู้ช่วยท่านอาจารย์แสวงเรียกอาจารย์ก๊อตปราสาททองครับคนนี้ ทำมาหากินหลายอย่างครับ ทั้งกู้ชีพทั้งกู้ภัย ทั้ง ได้ผมทรงใหม่ด้วยครับหล่อครับวันนี้หล่อมากเสียงเดียวครับไม่โกนหนวดครับ
ไม่โกนครับอุตส่าห์ไว้
อืม บาทนี้ก็ขมาดก็นำมือพิธีการแบบพิธี โสดยุงแล้วก็พิธีถือบอลเจ้าเทียดโยเทียด
สุดทอนสุดทอน
แมวยายตาก็สวดถอนโมก็โมทวือน้องแมว คือคนชาวรูซีเมียนบานครับรูซีเมียนก็เลยทำพิธีสวดถอนแล้วก็มามันทำพิธีบรรจุใหม่ครับ ปราสาททองนิวครับอนุรักษ์ศิลปะประเพณีแบบโบราณครับวันนี้ได้ความรู้จากอาจารย์ก๊อตปราสาททองครับนี่คนนี้นะครับ แล้วครับคุณแม่ผู้ช่วยก็พยายามพับผ้าเพื่อที่จะห่อโกศครับ นี่คือโกศเก่านะครับโกศเก่าซึ่ง จึงทำพิธีสวดถอนมาจากอัฐินะครับจากเจดีย์ธาตุแล้วก็จะมาทำพิธีเปลี่ยนโกศใหม่ครับโกศใหม่ซึ่งเจ้าภาพเตรียมไว้ครับนี่ครับโกศทองเหลืองโกศทองอย่างนี้ครับ แล้วก็อัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานข้างบนนี้ครับคือนี่อย่างนี้ของคุณพ่อวีระคุณแม่องค์พ่อคาครับ ครับ พิธีระเบียบพิธีการนะครับก็จะมี เอานี่ข้าวเวยเอาข้าวเวยบาทนี่
นะ
นี่คืออะไรครับ
โจมบูนกอมซีนตีนมุย
อ๋อ โจมบูนอันนี้คือโจม
บูชาครู
บูชาครูขันครูขันห้า
ขันครูขันห้า
เออโจมบูน อันนี้กอมาซีน
กอมซีน
กอมาซีนตีนบูนโอตีนมุยกอมาซีนก็มีอะไรบ้างมีข้าวสารหนึ่งจานแล้วก็พลู
ตีนมุย ตีนมุย มีข้าวสารหนึ่งจานใบพลูสามใบ
ใบพลูสามใบ
แล้วก็หมาก
หมาก
หมากหนึ่งลูก
หนึ่งลูกหมากแห้งนะครับแล้วก็
แล้วก็เหรียญสองบาท
เหรียญสองบาทแล้วก็เทียนหนึ่งเล่ม
แล้วก็เทียนหนึ่งเล่ม
เรียก กอมาซีนตีนมุย ตรงนี้เขาเรียกว่า
จมบูน
โจมบูนก็มีพลู
ใบพลู
ใบพลู
ใบพลูสี่ทิศทิศละสี่ใบ
ทิศละสี่ใบ
แล้วก็หมากสี่ลูก
หมากสี่ลูกข้างในนี่นะครับหมากสี่ลูกเงินสี่บาทข้างในครับ
เทียนหนึ่งคู่
เทียนหนึ่งคู่
สาม
สาม
แล้วก็ดอกไม้
ดอกไม้
ตรุยปรำ
ตรุยปรำครับดอกไม้เขมรสุรินทร์เราใช้ตรุยปรำครับเอาใบตองมา ม้วนแล้วก็เอาเอาใบกระนำเอาใบไม้มงคลเนี่ยมามาทำเป็นตรุยครับ ก็มาเซียนเตรนเตียนมุยกับขันห้า ในพิธีทำบุญ อุทิศ
ธงประใบ
ธงประใบแล้วก็ธงแปดทิศนะครับธงธงที่ใช้ในการเข้าพิธีก็คือเหเมื่อเมื่อเช้าครับ ธงแปดทิศในธงก็จะมีใส่เหรียญเงินจำนวนเก้าบาท
เก้าบาทหมาก
หมาก
หนึ่งคำ
หมากหนึ่งคำแล้วก็จะมีธงใหญ่ธงประธานนี่ก็ใช้ทำใช้ในในวัน
ประธานก็คือเราเจริญพุทธมนต์
เจริญพุทธมนต์หลังจากทำพิธี
เจริญ
พุทธมนต์ตอนเย็นครับ ครับนี่เก็บตกจากปราสาททองนิวครับพาท่านมาดูอันนี้ฮักยาวบายไสร บายไสรบายไสรภาษาไทยเขาไว้หน่อย
บายสี
บายสีอ๋อบายไสรบายสีครับนี่บายสีสี่มุมครับ ก็จะจัดบายสี่มุมสี่ทิศครับเดี๋ยวคอยดูว่าหลังจากจัดเรียบร้อยแล้วจะรูปร่างหน้าตาจะเป็นยังไงครับ ครับนี่อัดอัดโกดอัดทัดแบบธงเหลืองแบบโบราณนะครับในของคุณพ่อวีระหรือคุณพ่อบิงครับนี่ข้างในก็จะเป็นอัฐิของท่านนะครับซึ่งจะมีใส่เงินข้างในด้วยนะน่าจะเป็นเงินโบราณนะ
เอ้ยหนูจะไปขัดให้สะอาดก่อนจ้ะ
เอาโกศท่านไปขัดใหม่สวยงาม
ขออนุญาตก่อน